40 บาทได้เยอะกว่า อร่อยกว่า อันนี้35 บาท โอเค มีตั้งหลายรส ปึ๊บโฮมชื่อร้านอะไรเอ่ย
Trat My Home ค่ะ
อ๋ออยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวหนองเสม็ดอะค่ะ จะเป็นทางผ่านไปท่าเรือเกาะกูดนะคะ
อืมห่างจากอำเภอเมืองไกลไหม
คือ ทางจากอำเภอเมืองไม่ไกลค่ะ ขับรถประมาณ10 ถึง 15 นาทีอะค่ะ ใช่
ทางไปไหนนะครับเมื่อกี้บอก
ทางผ่านที่จะไปลงเรือที่จะไปท่าเรือเกาะกูดนะคะ
อ๋อ อะไรอร่อยครับที่นี่ signature
Signature เหรอคะ ส่วนใหญ่ของที่นี่จะเป็นแบบขนมเค้กไอศกรีมค่ะที่จะขึ้นชื่อ
อ่าบอกชื่อมาเลยครับสักอันหนึง
ใช่ อะไรนะคะ
บอกชื่อมาเลย
บอกชื่อถ้าเป็นเค้กคือจะเป็นเค้กมะพร้าวค่ะ
โอเค
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นไอศกรีมก็คือจะเป็นพวกรัมลูกเกดทีรามิสุอย่างเงี้ย
โอเค
ใช่
ขอบคุณครับ
แล้วก็จะมีเป็นตัว soft serve ของเรานะคะ
อ๋อคืออะไรครับ
จะเป็นไอศกรีม soft serve ค่ะจะมีนมฮอกไกโดแล้วก็ชาเขียวมัทฉะ
อืมสองอันนี้เลยนะ
ตัวนี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนิดนึง
ไอ้ยะ
นมสดฮอกไกโดอันนึงค่ะ ฮอกไกโดเปรี้ยวที่น้ำเป็นโคน
โอ้โหดูนะครับเยอะไปหมด
แล้วก็วานิลาเป็นโคนค่ะ
ผู้หญิงนี่เห็นไอติมปุ๊บยิ้มทันที หมดครับทุกอย่างหมด โอ้โหครับเป็นถ้วย
ขออภัยค่ะ
ร้านนี้นะเขาว่าไอศครีม
น่าสนใจไหม
homemade อร่อยมาก
อือหือ
ขนมเค้กก็ไม่เลวแล้วบรรยากาศร้านนี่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 ที่ได้มาเนี่ย
อันนี้ rum raisin ครับ
ข้อสำคัญคือรสชาติ
ชิมเลย
นุ่มละมุนลิ้นนะครับผม ถ้าทานแล้วจะ
ชิมเลยครับ
อร่อยมากนะครับผม เยี่ยม rum raisin จากร้าน
ละ My Home
My Home
นมสดฮอกไกโดค่ะ
โอ้โห
ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นก็ได้กินนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
อะไรนะ
ไปเวียนมา
วานิลาค่ะไอศครีมวานิลา
อะไรน่ากินกว่ากัน
ไปใจ
ไอศครีมวานิลาค่ะ
นี่ขอบคุณครับ
ได้เลยตายก็เลยมีปัญหาต้องเปลี่ยน
อันนี้อะไรครับ
พอเปลี่ยนกรรมการก็เลย
ทีรามิสุค่ะ
ที่รามิสุซะด้วยแป๊บนึง
ว่าอายุไม่ถึงปีทำงาน ขอลองไม่ได้
อร่อยมากค่ะ
เด็ดเด็ด
นมฮอกไกโดญี่ปุ่นเหมือนได้ไปญี่ปุ่นจริงๆเลยค่ะฟินคะ
ของผม่ฝรั่งแช่บวยช้อนเก๋ไก่มากเป็นช้อนทองเหลือง
ไหนอะ
นี่นี่นี่ช้อนทองเหลืองนี่เค้กมะพร้าวแฟบเข้าไปแล้วก็นี่เป็น
ปลากระพงกรอบ
อะไร ฮะ
เป็นปลากระพงกรอบ
ปลากระพงกรอบผมเห็นตอนแรกผมนึกว่ากล้วย
ปลา
เป็นปลากระพงกรอบนะครับมันเข้ากันได้ดีพี่ใหญ่เด็ดมากด้านนี้
เออ อยู่ข้างหลังได้เลย
ผมมีไอติมสองรสอยู่ด้วยกันน้องโทษชื่ออะไรจ๊ะคนสวย
แพทค่ะ
น้องแพทนี่มันคืออะไร ไอ้สีฟ้านี่คืออะไร
สีฟ้าจะเป็นรสบลูฮาวายค่ะบลูฮาวายก็คือจะเป็นรสชาติเหมือนน้ำบลูฮาวายของประเทศโซดาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ เปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำนิดนึงออกหวาน ออกหวานหน่อยๆนึงที่ใหญ่แล้วก็มีกลิ่นหอม
ยิ้มไว้ครับ
อีสีนี่คือสีอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นฝรั่งแช่บ๊วยค่ะ
ฝรั่งแค่บ๊วยคือ
ฝรั่งแช่บ๊วยก็คือมันเป็นแบบว่ากลิ่นเหมือนแบบเหมือนเราอะ ทานฝรั่งแช่บ๊วยที่เป็นผลไม้อะค่ะมันจะออกเป็นรสบ๊วยด้วย
รสเหมือนบ๊วยแต่เอา ลิ้นดันบนเพดานเข้าไปแล้วกินฝรั่งออกมาเลยพี่ใหญ่
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ทั้งบูฮาวายและฝรั่งเนี่ยรวมกันมันจะเป็นไงไหมเนี่ย
อร่อยแน่นอนร้านอะไรครับ
ตลาดไมโฮมค่ะ
อืม
ตาลไมโฮม ถ้าเราเนี่ยใช่แล้วลูกนะเข้าแล้วลูก
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย